สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มา เราแนะนำใครที่กินส้มโอแล้วเปลือกอย่าทิ้งนะ เปลือกส้ม เปลือกส้มโอ เปลือกมะนาว เปลือกมะกรูดพวกเนี้ยเขาสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงไล่ยุงได้เป็นอย่างดี มันจะมีวิธีหลายวิธีมากเลยที่จะเอามาทำพวกดูแลพืชผักต่างๆในสวนของเรา เนี่ยเราก็ไปนั่งหั่นเปลือกส้มโอนะ เวลาโดนความร้อนนะ มันจะส่งพวกน้ำกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอ่ะ มันจะทำให้พวกแมลงยุงยึงอ่ะหนีหมด ทีนี้เราสามารถเอามาใส่ในกระถางได้ ตรงนี้นะ โดนแดดเต็มๆเลย นี่มะเดื่อฝรั่ง สายพันธุ์ญี่ปุ่นของน้องเอช่อง9.9เกษตรอินทรีย์ให้มานะจ๊ะ นี่ใส่ไปแบบนี้เลย พอโดนความร้อนมองเนี้ยมันอยู่กลางแดด นะ แดดแบบเปรี้ยงๆเลย พอโดนความร้อนเนี่ย เขาจะส่งกลิ่นพวกน้ำมันหอมระเหยออกมา ช่วยดูแลต้นพืชต้นผัก ไล่แมลงของเราได้เป็นอย่างดีเลย เนี่ยเรียนรู้กันไปนะจ๊ะ ใครจะเอาไปหมักก็ได้ เนี่ยพวกเนี้ย รวมกับพวกเปลือก อะไรนะ เปลือกมะนาวเปลือก พืชตระกูลส้มมาแหละ ที่มีน้ำมันหอมระเหยอ่ะ ส้มทุกชนิด มะนาว ใบมะกรูดได้หมดเลย เนี่ย อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้นะ อาศัยอยู่กับน้องเอก อาศัยอยู่กับมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ญี่ปุ่น ตัดกิ่งเอามาทิ่ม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 ไว้ จริงๆติดทั้งหมด18กิ่งเลยนะ แค่นี้แหละ ง่ายๆเลยนะ พอโดนความร้อนเนี่ยมันจะส่งกลิ่น ส่ง กลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมา มันช่วยไล่แมลงได้ อย่างที่บอกใครจะเอาไปหมักก็ได้ หมักสักประมาณ15วัน30วัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆนะ แล้ว กรองเอาแต่น้ำ1แก้วกาแฟ ใส่ในน้ำขวดใหญ่ 1.5 ลิตรเนี่ยเขย่าเขย่าแล้วรดราดก็ได้ กลิ่นมันก็จะแบบคละคลุ้งฟุ้งอยู่แถวนี้แหละ เข้าใจใช่ไหมเรียนรู้กันไปนะจ๊ะ กลุ่มปลูกผัก เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ เป็นปุ๋ยชั้นดีด้วย นี่ ง่ายๆเลย การที่ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ กินสารพัดที่จะกิน เปลือกทุกชนิดของ ผลไม้ เรากินเราก็จะได้ประโยชน์ใช่ไหม เปลือกเอามาดูแลต้นไม้ต้นพืชของเรา นี่ง่ายๆเลยหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อเพราะเราใช้ดวงตาเยอะ ไปละแค่นี้นะ